น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ อุ้ยได้บูบูเหรอคะ โอ้เหมือนไปล่ำน้ำแม่ได้บูบูมาตัวแบบใหญ่ ยาสวยพาไปซื้อ หนูกินอะไรลูก ฮะ
ปั๊ม
ปังปังอร่อยไหม
อี
โอ้ยได้จุดหนารักแท้ อู้ไหนไหนชุดมีหมีด้วย ว้าวสิพาไปรอเส้นทันพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็กำลังจะบ่ายโมงนะคะเป็นหนุนพ่อเบียตื่นมาสิบเอ็ดโมงเออ นอนพักผ่อนเต็มที่ เมื่อแรงเจอกันที่วัดปากแซงเด้อพี่น้องเด้อ วัดปากแซงเขมราชนะคะ พี่น้อง เมื่อคืนนะเป็ดล่ำมาอยู่ปรางกูศรีสะเกษเออนอนพักผ่อนเนี่ยไปหับน้องพิงพินมา แต่งตัว จะพากันไปเซ็นทรัลไปไหม ไปไหมคะ ไปเพลงพินไปเซ็นทรัลไหม รองเท้าเพลงพินอยู่ไหน โอ้รองเท้าเพลงพินอยู่กับยาสวยบุญ ไปคู่ไหนเนาะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ขึ้นขึ้น เล่นที่ล่ะ <laughs> มันไม่เคยเล่นสไลเดอร์ปัญญาน มันขึ้นไม่ถูกทางลูกเดี๋ยวมันจะล้มเอ็มพีเอ็น อ๋อ
ไอ
เออไหนน้อยน้อยทำไง น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยอุ้ย เออบูบูเหรอคะ อะไรลูก
บีบี
โอ้ baby เหรอคะน่ารักไหม
ยับ
สวยไหม น่ารัก หนูกินขนมปังเหรอคะ
พี่ปั๊ม
ไปเซ็นทรัลไหม
พี่ปั๊ม
ไปไหม เอาแสบตา โอ้แสบตาแสบตาโอ้โอ้ตาตา โอ้แดดส่องแดดส่อง แสบตามาก ไหนหมี เบิ่งในพี่น้องบ่ทันไปใส่อยู่เสือเปื้อนเบิ่ล่ะ เล่นร่องพื้นยังกะหน้าขาวเป็นเวิ้นอยู่เออ ปาไปเซ็นทรัลไปไหม อายืนขึ้นแพ้ป้าป้าป้าไปขึ้นรถแล้วไปไหม อายืนขึ้น ไป ลุก นี่ทุกคนนี่คือเสื้อนะคะ เสื้อที่แม่นุ่นลองทำมานะอันเป็นเสื้อนุ่นธิดาพรนะคะ เสื้อลองเทสเพจมาใส่ทีมงานเบิงลองผ้าแล้วก็ลองไซส์เสื้อที่แม่นุ่นจะทำขายนะคะ ก็จะเป็นเสื้อไซส์อ่าประมาณนี้นะคะ เป็นเอ่อ oversize เป็น free size นะคะ ทุกคนค่ะนี่ จะเป็นแบบนี้เห็นไหม สวยไหมคะทุกคน สวยนี่ก็จะเป็นแม่นุ่นจะขายไซส์นี้เพราะว่าจะได้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนี่ของพ่อเบสไซส์เดียวกันนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นเสื้อหมูเด้งแบรนด์ในข้างหลัง
โอ้โห โคตรเท่
อีกไม่นานเกินรอค่ะทุกคนค่ะได้เจอกันแน่นอน
ผ้าดีมากเลยผ้าแบบดี
เออผ้าดีมากแล้วก็ไซส์จะเป็นแบบนี้เลย
แบบหนา
ใส่แบบใส่แบบตัวใหญ่ๆน่ารักมากนะคะ ทุกคนค่ะจ๋าลูก เออโอเค ไหน
หมูเด้ง
ไหนหมูเด้ง
โอ้ยนี่หมูเด้งอยู่นี่ ไปไปกินข้าวปะ
อุ้ยหมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เอาจุ๊บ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 หมูเด้ง
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ปิ้ว
โอ้สุดก็เป็นตาสั่งเถอะ
ดูเรื่อง
ขึ้นรถแล้วจ้า
นิว เมียว
แมว ใครจะไปเซ็นทรัลยกมือขึ้น
แมว ฉันว่าจะไปบ่ดิ
ไปไหม
เมียว
ยกมือขึ้นใครจะไปเซ็นทรัล
ปีจำ
ไอ้นั่น
ไปไหม
ไป
อ่ะยักคิ้ว
ไป
ยักคิ้ว
โน่
อ๋อ เริ่มบ่ฟังกันละบาดนี้
โน่
อืม
<laughs> พาพี่น้องไปเซ็นทรัลกันจ้า
เสียดายกับพี่น้อง
go go go
เบีย
อืม
เบีย
อืม
เบีย
อืม A B C D.